สิบ วิธีมีความสุขง่ายๆในทุกๆวัน หนึ่ง เมื่อโมโหให้หยุดคิด เพราะชีวิตสั้นเกินกว่าจะเสียเวลากับเรื่องไม่ดี อย่าให้อารมณ์ชั่ววูบทำลายวันดีๆของเรา สอง ไม่มีถูก ไม่มีผิด มีแค่ถูกใจหรือไม่ถูกใจ ไม่มีใครเอาใจทุกคนได้ และจงทำดีที่สุดแล้วอย่าคิดมาก สาม ถ้าเครียดให้หายใจลึกๆ ทุกวินาทีมีค่า ชีวิตนี้มีแต่จะลดลงเรื่อยๆ อย่าเสียเวลากับความกังวล สี่ ทะเลาะกันไปทำไม พรุ่งนี้อาจไม่ได้เจอกันอีก ห้า ถูกเอาเปรียบก็ปล่อยวาง พูดมากก็เสียมิตร คิดเล็กคิดน้อยก็เสียเวลา จงซื่อสัตย์ไว้ให้ดีที่สุด หก ทุกอย่างเป็นเรื่องชั่วคราว ทั้งทุกข์และสุขมาแล้วก็ผ่านไป เจ็ด ใครที่ทำให้เราเสียใจ ปล่อยให้เป็นไปตามที่ควรจะเป็น ทุกคนเป็นแค่ผู้มาเยือน ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า แปด ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆ ทุกอย่างยืมธรรมชาติมา แม้แต่ร่างกายก็ยังต้องเอาคืน เก้า ไม่รวยล้นฟ้าก็มีความสุขได้ แค่มีสุขภาพที่ดีก็ถือว่าโชคดีแล้ว และสุดท้ายความสุขง่ายๆ อยู่รอบๆตัว มีข้าวกิน มีที่นอน มีบ้านอยู่ มีคนรัก มีเพื่อน แค่นี้ก็อาจจะโชคดีกว่าใครๆหลายคนแล้ว